เดี๋ยวเราอะพูดภาษาไทยแล้วก็เธอพูดภาษาใต้
ก็ภาษาไทยเหมือนกันนะ
อ้าวโอเคอ่ะโอเคเริ่มเลยสวัสดีค่ะแอดมินจากบริษัทมานาฟขนส่งนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินจากมานาฟขนส่งนะคะ
ค่ะทางบริษัทมานาฟนะคะบริการขนส่งรถบิ๊กไบค์มอเตอร์ไซค์ทุกชนิดทั่วไทยค่ะ
ทางบริษัทมานาฟขนส่งนะคะพี่ขนส่งรถบิ๊กไบค์ทั่วไทยเลยนะคะ
แล้วไม่เห็นมีมอเตอร์ไซค์
บิ๊กไบค์ก็มันก็คล้ายๆกันไหม
อ๋อโอเคอ่ะแล้วก็บริการขนย้ายนะคะสินค้านะคะจะเป็นย้ายห้องพักนะคะหรือว่าน้องๆนักศึกษา
อย่ายาวเกินฟังไม่ทัน
เอาเหรอย้ายห้องพักนะคะหรือว่าน้องนักศึกษานะคะที่จะย้ายเข้ามากรุงเทพนะคะหรือกลับต่างจังหวัดนะคะเราก็มีบริการเป็นฝากส่งนะคะ
ค่ะถ้าเมื่อว่าน้องๆนะคะที่ว่าจะค้นย้ายห้อนะคะเมื่อน้องๆจะกลับบ้านภาคใต้หรือว่าปิดเทอมเปิดเทอมแล้วน้องจะย้ายของกลับมากรุงเทพนะคะเพื่อเรียนอะไรแบบนี้นะคะทางขนส่งอะค่ะจะมีบริการย้ายของตรงนี้ให้น้องๆนะคะราคานักเรียนค่ะพี่ราคาไม่สูงค่ะ
ขายของโอเคแล้วก็นะคะทางบริษัทมานาฟขนส่งนะคะก็จะมีบริการนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่จะซื้อรถนะคะเป็นออนไลน์นะคะก็มีบริการตรวจเช็ครถให้กับลูกค้านะคะ
ค่ะทางขนส่งนะคะถ้ามันว่าลูกค้าใช่ไหมคะซื้อของซื้อรถออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะพี่โดยที่ว่าไม่ได้เห็นตัวรถของจริงหรือว่าไม่ได้เห็นสภาพรถที่ของจริงอะค่ะพี่ทางขนส่งอะค่ะก็จะมีบริการตรวจเช็ครถให้พี่เรียบร้อยเลยนะคะทำเรื่องเอกสารอะไรให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยค่ะ
อ๋อโอเคค่ะเมื่อกี้ก็ไม่ได้บอกมีตรวจเช็คนี่มีไหม
ไม่มีหนูพูดเต็ม
เอาไม่มี ขอให้พูดตาม
นี่พูดยาวไปหนูจำหนูฟังไม่ทันอะ
โอเคค่ะยังไงนะคะก็ฝากบริษัทมานาฟเป็นอีกหนึ่งทางเลือกด้วยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่จะใช้บริการนะคะ
ยังไงนะคะก็แอดมินฝากนะคะพี่น้องชาวใต้ทุกคนนะคะถ้าว่าคิดถึงขนส่งคิดถึงขนส่งมานาฟไว้นะคะพี่ฝากในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
โอเคค่ะถ้ายังไงนะคะแอดมินนะคะก็ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณยังไง
ก็แอดมินมานาฟนะคะก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามาใช้บริการกันนะคะขอบคุณค่ะ